สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับวันที่ 22 นะครับก่อนที่จะรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกของวันที่ 21 กันก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก 0 ถึง 9 <coughs> ก็คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผล มันจะออกอะไรเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูฮานอยพิเศษเนาะฮานอยพิเศษเมื่อวานออก 83185 นะครับ 83185 ครับก็ จับไปที่18ตัวหนึ่ง ก็ถือว่าแยกกันมาเนาะนะครับก็เข้าแค่เลข1วิ่งรูดนะครับ ส่วนตัวเน้นไม่เข้านะครับ ก็81ก็ได้แค่8185เนาะ ตัวประกบนะครับ5กับ8ต่อที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติผลออก47113 47113ก็ถือว่า <coughs> เข้าตัวไม่ได้เน้นเหมือนกันวันนี้ตัวเน้นไม่เข้าเลยเนาะนะครับเข้า3นะครับก็ออกตัวเดียวกันเนี่ย3113 2แนวทางเลยนะครับออกบนออกล่างนะครับ ก็เข้าที่เลข3ก็จับไปที่53ไม่เข้านะครับ ออกที่85ขอไปครับผมดูผิด เข้าที่31นะครับ31ก็จับไปที่53เนาะเพราะว่าเลขเด่นมันหลุดนะครับ ออก13ก็ถือว่าเข้า3วิ่งรูดตัวเดียวนะครับตัวที่ไม่ได้เน้น ไปกันต่อที่ VIP นะครับ VIP ผลออก98939นะครับ989แล้วก็39ก็ตัวเน้นก็ไม่เข้าเหมือนกันเห็นไหมครับตัวเน้นไม่เข้าเลยวันนี้นะครับเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นทั้งหมดเลยนะครับ138นะครับ2แนวทาง ก็มีแค่43เนาะเพราะว่า เลขเด่น ผมหลุดนะครับออก39เรามาดูแต้มรวมนะครับ แต้มรวมเมื่อวานนี้ใครนำไปรูดทุกนอยนะครับก็หลุดแค่ฮานอยสามัคคีเนาะนะครับ9กับ3นะครับที่เหลือเข้าหมดเลยนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดพิเศษปกติ VIP แล้วก็ ฮานอยพัฒนาเนาะหลุดฮานอยสามัคคีนะครับตัวรูดนะครับ เรามาดู สามนอยของเรานะสามนอยพิเศษปกติ VIP นะครับ พิเศษมีไหมครับ9กับ3ก็เข้าที่3เนาะออก31 ครับเข้าที่3ไปกันต่อที่ปกตินะครับแต้มรวมนะครับมีไหมครับ9กับ3ก็มีเลข3เหมือนกัน เข้าที่เลข3ตัวเน้นด้วยนะครับ ไปกันต่อที่ VIP มีไหมครับ9กับ3ก็มาทั้ง2ตัวเลยนะครับทั้ง3ทั้ง9แต้มรวมนะครับออก39เลยนะครับ มาดูเลขเบิ้ลเนาะเบิ้ล99 33 9มันไปหาบจิตเนาะไปหาบที่ VIP ก็ไม่เข้าเบิ้ล มาดู ชุดวินนะครับ3น้อยพิเศษปกติ VIP นะครับมีใครได้วินกันบ้างนะครับวิน2ตัว3ตัว พิเศษ31มีไหมครับ3185มีนะครับ3185ส่วน3ตัว831มีนะครับ831 3ตัวใครวิน3ตัวได้831เนาะ ส่วนวิน2ตัวก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ31กับ85นะครับชุดวิน ต่อที่ปกติมีไหมครับ71 71กับ13มีเนาะ13กับ41ก็มีไม่มีเลข7ตัวเดียวก็เลยหลุดไป3ตัวนะครับ เรามาดู VIP กับ VIP มีไหมครับ89กับ39มีเนาะ89กับ89กับ39ก็เข้าทั้ง2ตัวเลย39แล้วก็89วันนี้ชุดวินเข้าทุกรอบเกือบทุกรอบเลยเนาะนะครับ31 31มีเข้า2 รอบนะครับมีพิเศษเข้าทั้งบนทั้งล่าง VIP เข้าบนเข้าล่างปกติก็เข้าล่างอย่างเดียว13กับแล้วก็3ตัวที่พิเศษ831นะครับ ก็มาตามมาต่อนะครับวันที่22นะครับใครได้วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกด้วยเนาะสำหรับแต้มรวมแนวทางของผมเน้นไปที่แต้มรวมมากกว่านะครับ ครับก็มาตามมาต่อวันที่22วันที่22เดือน9นะครับพ.ศ. 2568กับ ฮานอย แนวทางผมก็พูดไปต้นคลิปแล้วเนาะเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษวันนี้นะครับ เลขเด่น ได้เลข7กับเลข9นะครับผมเน้นในที่เลข7เนาะจาก3ชุดนะครับ73 74 75ส่วน3ตัวผมจับไปที่5 4 7 5 4 7 5 7 4ก็ได้นะครับ ตัวที่ผมเน้นท่านสามารถเอาเลขเด่นอีกตัวมาจับก็ได้เนาะเนี่ย74ผมจับอยู่ก็เอาอีกตัวหนึ่งมาจับก็คือ94นะครับ94แล้วก็ตามนี้เนาะสำหรับฮานอยพิเศษนะครับไปต่อที่ปกตินะครับ ฮานอยปกติเลขเด่น วันนี้ได้3กับ1นะครับ ก็เน้นในที่ เลข1จับไปที่14 15 16นะครับ4 15 16ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมจับไปที่2 1 4 2 1 4นะครับหรือว่าใครจะ เพิ่มเติมก็ได้เนาะ14ก็ระวังอีกตัวหนึ่งก็คือ34เนาะ34ก็คือเลขเด่นอีกตัวนะครับ เน้นในที่1ระวัง7ด้วยนะครับเน้น7ระวัง1นะครับ ต่อที่ ฮานอย VIP นะครับ เลขเด่นวันนี้ได้เลข0กับ6 0กับ6ถ้าแนวทางได้เลขเด่นตัวนี้ก็ระวังเลข7นะครับใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ บวกเพิ่ม1แต้มนะครับแนวทางหลักๆก็คือ0กับ6นะครับ อันนี้ผมเน้นในที่เลข6นะครับจับไปที่62 63แล้วก็64 3ตัวผมจับที่7 4 6ก็ระวัง 04เนาะ40นะครับ เลขเด่นอีกตัว ตัวที่เน้นได้ก็คือชุดนี้นะครับ64 ครับต่อที่แต้มรวม นะครับแต้มรวม3นอย อันนี้แต้มรวม3นอยผมให้รูด7มันได้77นะครับระวังเลขเบิ้ล77ด้วยเนาะวันนี้ตัวไหนติด7บ้างเนี่ยติด7กับ77พิเศษกับ VIP ระวัง77ด้วยนะครับ มันได้77 2ตัวเนาะก็ติดเลข4ไว้ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ74ตัว7บวก7ได้4นะครับเพราะว่ามัน2แถวมันได้77นะครับ เลขเบิ้ลก็7744ชุดวินนะครับวินทั้งหมดนะครับก็เอาเลขเด่นมารวมกันเนาะนะครับพิเศษ79ปกติ31 VIP 06ผมเอามาเฉพาะเลข6แล้วกันเนาะ6แล้วก็เลข4 7 4 7มีแล้วมีเลข4ครับเราตัด0ออกไปนะครับ เน้นไปที่เลข7ครับก็ตามนี้ใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ จับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 22 เดือน 9 นะครับพ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ